ญาติโยม สาธุชน ผู้ฟังผู้ชมทางบ้านทุกทุกท่าน ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณอนุโมทนาท่านพร้อมพันธ์กุลภา ที่ได้มาทำข่าว ให้โอกาสทำข่าวเกี่ยวกับเรื่องงานเทศกาล นมัสการพระธาตุพนมประจำปี ซึ่งปีนี้ งานเริ่ม วันที่ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ด มกราคม
ครับผม
ไปสิ้นสุดวันที่ ยี่สิบเก้า มกราคม แรมหนึ่งค่ำ เดือนสาม ในวันแรกนี่เป็นวันสำคัญมากขึ้นแปดค่ำเดือนสามคือวันปีนี้ ทาง จันทรคติ ตรงกับวันที่ยี่สิบเอ็ดนี่นะ มกรา ตอนเช้านี่ก็มีพิธีแห่พระอุปคุต ที่ เราทราบกันโดยทั่วไปเนาะเป็นงานที่สำคัญยิ่ง ภาคเช้านี่ งานแห่พระอุปคุต จากลำแม่น้ำโขง สมมติว่าเป็นสะดือทะเล พระอุปคุตนี่ท่านเป็นผู้มีฤทธิ์มีศักดิ์สิทธิ์ สมัยพระเจ้าโศกมหาราชประเทศอินเดียเนี่ย ท่านสร้างเจดีย์ถึง แปดหมื่นสี่พัน สถานที่ จัดงานฉลอง หลายเดือน แต่ก็ได้ ปรึกษาสงฆ์ว่า ถ้าให้งานบริสุทธิ์ไม่มี มีเรื่องมีราวเกิดขึ้นในระหว่างทำลายงานให้เสียหาย จะทำอย่างไรใครจะเป็นผู้ รักษา ก็พระสงฆ์เห็นว่าพระอุปคุตถือว่าท่านมีฤทธิ์ก็อัญเชิญมา ในงานประเพณีนี้ก็ถือว่าก่อนจะมีงานใหญ่ของนมัสการพระธาตุพนมทุกปี ก็ต้องอัญเชิญ โดยมีคณะสงฆ์เจ้าคณะจังหวัด คณะสงฆ์ฝ่ายสงฆ์ พระสามเณร แต่ฝ่ายบ้านเมืองก็มีท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนครพนม ปีนี้ นาย ไกรสอน กองฉลาด ท่านให้ความสนใจ ในเรื่องพิธีทางศาสนามาก ท่านให้ หน่วยงานต่างๆทุกอำเภอได้มีส่วนร่วมเนาะ ได้มีส่วนร่วม ร่วมในวันแรกก็มาร่วมกัน คือ เมื่อถึงพิธีพร้อมกันที่เจ็ดนาฬิกาพร้อมกันที่ ท่าน้ำริมแม่น้ำโขง แล้วท่านนายอำเภอตำแหน่งอำเภอนี่นายอำเภอนี่ต้องดำน้ำนะ แล้วก็ กำผู้กำกับการตำรวจพวกนี้ดำลงไปในน้ำเพราะอาราธนา อาราธนาพระอุปคุตแล้วก็ ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนี่ต้องเข้าไปรับพระอุปคุต นะน้อมรับอุปคุตหลังจากที่เราไหว้พระอาราธนารับศีลแล้ว ก็ทำพิธีอัญเชิญท่านขึ้นมา จากเมื่ออัญเชิญขึ้นมาแล้วก็นี่ผู้ว่าราชการจังหวัดก็ อัญ อัญเชิญพระอุปคุตขึ้นมาตามบันได ขึ้นมาข้าง หน้าหน้าหน้าซุ้มประตู ที่ริมโขงแล้วขึ้นประทับบนที่บุษบก แล้วก็ขบวนแห่ก็เริ่มมา เริ่มจากริมสองฝั่ง ลานต่างๆก็เต็มไปด้วยเนาะเต็มไปด้วยฝูงชนโปรยดอกไม้ธูปเทียนอะไรต่างๆสวยงาม สวยงาม แล้วก็หางขบวนยังอยู่ โน่นท่าน้ำริมน้ำโขงแต่ว่าหัวขบวนถึงวัดแล้วไปได้แห่ไล่สองสามรอบแล้ว แต่ยังไม่จบ อันนี้ตัวอย่างแสดงว่า ผู้คนทั้งหลายท่าน มาร่วมอัญเชิญ พระอุปคุต นิมนต์อาราธนาท่านมา แล้วผลแห่งการอาราธนามา ประดิษฐานไว้ที่ฐานพระวิหารพระวิหารหอพระแก้ว ผู้ที่ได้มีส่วนร่วมในการไปอัญเชิญนี่ ก็ได้อานิสงส์ด้วย คือ ชีวิตก้าวหน้า ทำให้ชีวิตก้าวหน้าเลยไม่ถอยไม่ถอยหลัง สองนำภัยขึ้นสวรรค์ดีอกดีใจทุกคนดีใจ สามช่วยป้องกันภัยพิบัติภัยพิบัติมาจากไหนก็ตามน้ำอุทกภัยวาตภัยอัคคีภัยโจรภัยนี่ไม่สามารถที่จะเข้ามาทำอันตรายชีวิตของบุคคลผู้ที่ทำการบูชาร่วมในขบวนแห่พระอุปคุตได้ เพราะท่านก็มีฤทธิ์ อานิสงส์พระ บารมีของพระอุปคุตก็แผ่ กระจรกระจายไปยังทุกคน ที่ลูกหลานที่ได้มาร่วมพิธีนะนี่แล้วก็สี่กำจัดสัพพกิเลส ดีอกดีใจกัน ทำมาค้าขายก็ร่ำรวย อันนี้ที่ว่าเมื่อถึงวิธีแล้วก็ทำพิธีอาราธนาขึ้นบนแท่น ที่หน้าพระวิหารหอพระแก้วที่ประดิษฐานไว้ อันนี้อันนี้คือเป็น ตลอดเจ็ดวันนะแต่ว่าจะจะจะตลอดตลอดเก้าวันเก้าคืน ที่ประดิษฐานไว้นี่นะ แล้วก็ บำเพ็ญบุญกุศลไปเรื่อย ที่นี่สำคัญอีกปีนี้มันมีพิธีภาคบ่ายมีเปิดงานเนาะ
ครับผม
เปิดงานเทศกาลนมัสการพระธาตุพนม เห็นว่าได้เชิญ พระท่านรัฐมนตรี ท่านรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรี ที่รับผิดชอบสำนักพุทธศาสนาแห่งชาติ อะไรคาราไซนะเออเออนั่น
ครับผม
ท่านท่านมาหลายรอบแล้วแหละมาที่นครพนมนี่มาหมู่บ้านที่ห้าท่านก็มาที่หนองสังนะ
ครับผม
ท่านมาเป็นประธานอันนี้ท่านจะมาเห็นว่าจะมาเป็นประธานในการเปิดพิธีเปิดในภาคบ่ายเนาะ ส่วน วันที่ยี่สิบสองรุ่งขึ้น อันนี้ก็สำคัญนะ แห่ตุงแล้วมันเนี่ย
ตุงมาจากไหนหลวงพ่อ
โอ้ตุงนี่มาจากทุกหมู่บ้านผู้ว่าราชการจังหวัดท่านเคยไปทำที่กาฬสินธุ์ที่ไหนที่ท่านไปเนี่ยท่านจะ ทำทุงเนี่ยเหรอทุงแววทุงชัยชนะ ทำไว้สวยไปดูแล้วหมู่บ้านที่น่าเขาทำสวยงามมาก
ครับผมความหมายมันคืออะไรแล้วคนก็ไม่เข้าใจ
เออท่าน อ่าตุงนี่ถือว่าสำหรับธงชัยมันมาละ ธงชัยนี่ธงบูชานี่ถือว่าสูงสุดนะ
ครับ
ธงนี่ถือว่าสูงสุดอย่างธงชาติของเราเนี่ยก็สูงสุดนะ อันนี้ก็นี่เนี่ยธงที่เขาประดับเห็นไหม
เห็นครับผม
อยู่ที่นี่เออตรงนี้แหละ ถือว่าทำการบูชาด้วยตุง บางเมืองเหนือเขาเรียกว่าตุง
ครับ
ของเราว่าธงธง ธงธงธง
มันมันจะเหมือนกับทุงของเราที่มีงานบุญพระเวทอะไรต่างๆที่มันยาวๆเหมือนกันไหม
ก็ก็มีมีมีเป็นแผ่นผ้าก็มีนะ
คล้ายๆกัน
ธงเนี่ยเป็นแผ่นผ้าก็มีอันนี้อาจเป็นธงที่เขาถักด้วยด้วยด้วยสาย สายสิญจน์หรือด้วยฝ้ายก็มี
แต่ความหมายเหมือนกันใช่ไหมครับพ่อ
ที่ ความหมายเหมือนกัน
ครับผม
อย่างที่เขาฉลองอุโบสถมันจะมี ธงตานะเขาทำติดประตู
ครับผม ท่านจะทำยังไงครับปีนี้
ท่านจะให้หมู่บ้านต่างๆได้ทำมา คนละเท่าไหร่เขามีในรายการอยู่
ครับ
แล้วก็นายอำเภอเป็นผู้กำกับดูแล เอาธงมา แล้วแต่หมู่บ้านเดี๋ยวนี้เขาเตรียมกันหมดแล้วนะ
โอ้เดี๋ยวนี้คึกคัก
คึกคักมาก <laughs> ดูนี่หน้ากุฏินี่ก็เอามาติดให้แล้ว
อ่า
สวยสวยงามสวยงามดูในนั้นก็สวยงามมากถือว่าอลังการ ถือว่าปีนี้อลังการวันที่ยี่สิบสอง แห่ตุง แล้วก็มีฟ้อนไปหมดละ
ครับผม
เออฟ้อนสีโคตบูรอะไรสองสามรายการ
ครับผม
บูชาละลำบูชาพระธาตุในงานนี้ทำลำบูชาพระธาตุเท่าไหร่เป็นหมื่นนะ
ครับ เป็นหมื่นแล้วแต่ก็ผมนี่มองว่าอย่างนี้นะ
<laughs> เออ
มองว่าเออท่านผู้ว่านี่มีวิสัยทัศน์ในเรื่องของงานประชาสัมพันธ์คนมีส่วนร่วม
ไม่โอโท ซื้อ เออมีส่วนร่วม
เขาก็เลยคึกคักบุญธาตุปีนี้
ท่าน โอ้ ถือว่าสุดยอดเลย
ครับผม
สุดยอดของบุญเลยพี่ <laughs> ว่าท่านสนคือย้ายมาปุ๊บเข้ามาขอประชุมเลย
ครับผม
ว่างานนมัสการพระธาตุมีอะไรบ้าง ท่านบอกว่า ถ้า ให้ผมมาไม่ต้องเรียกก็ได้ไม่ไม่ไม่ต้องมีหนังสือ
ครับผม
โทรไปผมมาเองที่จริงไม่ยังไม่ได้โทรท่านมาเอง
ครับผม
มามามาร่วมประชุมมา ศึกษาข้อมูลเนาะ ศึกษาข้อมูลว่างานนมัสการพระธาตุมีอะไรบ้างบ้างเราจะเสริมอะไรบ้าง นี่แล้วท่านเสริมธงนี่แหละ
ครับผม
และการฟ้อนวันที่ยี่สิบสองบอกแต่ก่อนวันที่ยี่สิบสองไม่ไม่มีไม่มีอะไรไม่มีรายการนะมีแต่
ไม่มีอะไร
ทำปกติธรรมดาแต่ว่าวันที่ยี่สิบสองถือว่าเป็นวันสำคัญอีกวันหนึ่งในชีวิตในงานวัดพระธาตุพนมถือว่าเป็นเป็นครั้งแรกถูกต้อง ที่มีรายการที่ให้ทุกอำเภอลูกหลานทุกอำเภอทุกโรงเรียนเนาะในนครพนมมีส่วนร่วม
ครับผม
โรงเรียนละเท่านั้นเท่านี้เท่านี้เขาจะจัดกันมาเอง
ครับ
ลูกหลานเขาก็อยากมานะตามที่ออกไปดูแล้วเขาอยากมามากคือได้มีส่วนร่วมในงานนี้ก็ถือว่าเขาดีใจเป็นการทำบุญกับองค์พระธาตุ
อยากมา
ว่าทำบุญนี่คือทำให้ใจดีเนาะ แล้วว่าทำบุญไว้เป็นยานะยาใจ ยิ่งได้ทำกับองค์พระธาตุโอ้ดีใจอย่างมหาศาลบางคนน้ำตาไหลนะ น้ำตาไหลเลยโอ้ได้ทำได้ทำได้บูชา เพราะฉะนั้นการบูชาด้วยทุงก็ดี ด้วยวัตถุสิ่งของต่างๆก็ดีด้วยการไปปฏิบัติยิ่งดี ปฏิบัติบูชาช่วยงานช่วยการพระธาตุให้
ครับ
ให้งานเกิดความเรียบร้อยในงาม
และปีนี้จริงหรือเปล่าครับที่ว่าพระธาตุพนมในอารามไปด้วยทองคำ
อ่าหลังที่เนี่ย ยุคทองคำนะปีนี้ยุคทองคำทองคำเพื่อที่ที่ขึ้นไปอยู่บนยอดพระธาตุร้อยกว่ากิโลแล้ว
ครับผม
เออ
นมัสการ
เออเราคือเหลืออีก เหลือแล้วก็รอเป็นพระพุทธรูปปางนาคปก ปางนาคปก สิบเจ็ดกิโล สิบเจ็ดกิโลกว่า
ครับ
หล่อพระหนักมากองค์เก้านิ้วสูงสูงเอาไปถวายเจ้าพระคุณสมเด็จได้ทรงเจิมให้
โอ้ครับผม
เออเมื่อเมื่อวันที่สองนะ
ครับ
ท่านเมตตาให้เจิมให้ แล้วก็มีเมื่อเจิมเสร็จแล้วก็ อาราธนากลับคืนมา แล้วก็อีกองค์หนึ่งที่จำลองก็ปิดลังรองรับแล้วรองรับปิดทองก็ถวายเจ้าคุณสมเด็จไป
ครับผม
โอ้ท่านก็ทรงเมตตาสูงมาก เป็นครั้ง
จะจะอัญเชิญวันไหนครับขึ้นองค์วัน
วันที่สิบสอง สิบสองเนี่ยสิบสองธันวาเนี่ยแหละ
สิบสองธันวา โอ้ครับ
อัญเชิญพระพุทธรูปทองคำ
เวลาประมาณเท่าไหร่ครับ
เอ่อเก้านาฬิกาเนี่ยเป็นต้นไปเออเออสาธุนะ
โอสา
ถ้าใครถ้าใครมีเวลามีโอกาสมาร่วม อาราธนาอัญเชิญพระพุทธรูปทองคำ ขึ้นไปไว้ชั้นที่หกนะ
ครับ
ชั้นที่หกนะคืออาจารย์ประสงค์ บุรีรัมย์ท่านก็หล่อไปแล้วเก้านิ้ว แล้วก็มีมีแล้วก็ ตรงนี้ก็มีท่านพระอาจารย์เพทาย
ครับผม
ท่านอาจารย์เพทายนี่ท่านเป็นเป็นประธานเป็นหัวหน้าในการดำเนินการช่วยทาง ให้เกิดงานสำคัญสำคัญขึ้นมาเนาะเกี่ยวกับเรื่องทองคำนี่นะ
หลวงพ่อมีนิมิตอะไรไหมเพราะหลวงพ่อบวชที่นี่ที่วัดนี้มาแต่เด็กๆแล้ว
และคณะ
ว่ามีนิมิตอะไรไหมที่มีคนมาถวายทองคำปีที่ท่านมาปีที่ ทั้งปีเนี่ยมีถวายทองคำตลอดหลวงพ่อมีนิมิตอะไรไหม
นิมิตนี่ถือว่าเราทำวัดสวดมนต์ เช้าเย็นใช่ไหม
ครับผม
ทำวัดสวดมนต์เช้าเย็นไม่ขาด แล้วก็ปฏิบัติธรรม เดินจงกรมนั่งสมาธิแล้วก็จิตมันเป็น แล้วว่าเป็นอริยทรัพย์นะ
ครับ
เป็นทรัพย์ภายในนะ เป็นบุญเป็นกุศลแล้วเราก็อธิษฐาน ใช้บารมีนะ ทาสิเนปวิคสาเมอุนะ คืออธิษฐานบารมี
ครับ
อธิษฐานแล้วว่า อธิษฐานว่า ผู้ใดเคยในอดีตชาติเคยเป็นลูกเป็นหลานขององค์พระธาตุอยู่ไกลแสนไกลจะเป็นพระก็ตามเป็นฆราวาสก็ตามเป็นข้าราชการผู้หลักผู้ใหญ่ก็ตามขอให้ดลบันดาลให้จิตท่านได้มาร่วมกันมาบริจาคร่วมกันว่าจะ โอบทองคำพระธาตุหยดน้ำค้าง แล้วก็ ปียอดพระธาตุครั้งที่สองครั้งที่สาม แล้วก็ทำ ถวายองค์พระธาตุ ก็ปรากฏจากนั้นมาก็มีคนหลั่งไหลมา
บันไดยังเป็นทองอ่ะ
เมื่อเป็นทอง <laughs> เป็นทอง
บันไดนี่เปลี่ยนอะไรใช่ไหม
เออเป็นเรียบร้อยแล้ว เรียบร้อยแล้วนี่คือเสร็จเรียบร้อยก็ทำด้วยศรัทธาจริงๆพวกนี้
ครับผม
ทำทำด้วยศรัทธาบันไดทองคำ
โอ้
เออก็เอาขึ้น
ที่ไหนได้ก็เป็นนิมิตจากที่เราปฏิบัติศีลปฏิบัติธรรมตลอด
ปฏิบัติธรรมนี่แหละเป็นว่าเป็นเป็นอุคนิมิตเข้าไปอยู่ในใจแล้วก็
ครับผม
อธิษฐานจิตอธิษฐานบารมีใช้บารมีธรรม ที่บุญกุศลที่เราทำเนี่ยเป็นรวมกันเป็นทรัพย์ภายในเหมือนแม่เหล็กนะเห็นก้อนก็โตๆมันสามารถดูดเหล็กได้
ครับผม
แต่บุญกุศลที่เราทำแล้วอธิษฐานจิตนี่ คือว่าทรัพย์ภายนอก ก็มา จากลูกพระธาตุหลานพระธาตุนี่แหละ
ครับ
แล้วก็คนที่ไม่ใช่ไม่ได้ไม่ได้มาร่วมในชาติก่อนในชาตินี้ได้มา
ครับผม
ก็ให้ได้มานี่ก็ปรากฏว่ามาตลอดบัด
และอีกเรื่องหนึ่งหลวงพ่อห่วงใยเรื่องหมู่บ้านศีลห้าแล้วห่วงใยเรื่องอาชีพชาวบ้านหลวงพ่อมีนโยบายยังไงปีนี้
อาชีพชาวบ้านนี่เนาะ คือได้รับแต่งตั้งจากเจ้าคุณสมเด็จวัดปากน้ำ มหาราชมังคลาจารย์ แต่งตั้งให้เป็นประธานกรรมการหนตะวันออกหมู่บ้านศีลห้า
โอ้สาธุ
ยุทธศาสตร์ของ รัฐบาลนำเป็นยุทธศาสตร์แผนและพัฒนาเศรษฐกิจแห่งชาตินะยี่สิบปีทำมาแล้วเจ็ดปีนะ พอดีองค์กรท่านวัดโสธร ท่าน อายุเก้าสิบหกแล้ว ท่านไม่สบายก็ยกเป็นที่ปรึกษานะแล้วท่านก็มาตั้งเป็นประธานหนตะวันออกยี่สิบสี่จังหวัด
ครับผม
แล้วก็ต่อมาวัดประชารัฐสร้างสุขบัดนี้เจ้าคุณสมเด็จพระมหาวีระวงศ์ วัดราชบพิตร ท่านก็ตั้งให้เป็นประธานหมู่บ้านรักษา วัดประชารัฐสร้างสุขหนตะวันออกอีกยี่สิบสี่จังหวัดอีก
โอ้สาธุเลย
นี่นี่เดินสายตลอด นี่อานิสงส์ของการไปในที่ต่างๆเป็นบุญเป็นกุศลมารวมกัน
ครับผม
แล้วอธิษฐานนี่ มีคนมาช่วย ในการ พัฒนาในวัด ให้เจริญรุ่งเรืองขึ้นไปตามลำดับนี่จึงว่ายุคนี้จึงเป็นยุคทอง มาด้วยแรงบุญแรงกุศลของ ลูกหลานองค์พระธาตุข้าโอกาสพระธาตุนะทั้งภายในภายนอกร่วมกันทุกฝ่าย
หมู่บ้านศีลห้าก็จะมาให้ขายสินค้าโอท็อปด้วยใช่ไหมหลวงพ่อ
เอ่อทำหมู่บ้านศีลห้านั่นนี่ งานนมัสการปีปีที่สามนี่
อ๋อครับ
ปีนี้ผู้ว่าจะทำเป็นกรณีพิเศษให้สวยงามที่สุด ลานหมู่บ้านศีลห้าสิบสองอำเภอของนครพนมหน่วยงานต่างๆแล้วก็สิบสองตำบลของ ของธาตุพนมแล้วก็หน่วยงานเรือนจำก็มานะ
ครับผม
โรงพยาบาลก็มาเนี่ยมัน อันนี้เป็นสินค้าโอท็อปของแต่ละอำเภอ
มาจัดนิทรรศการแล้วก็จำหน่ายสินค้า
แล้วก็ มาจัดในราชการแล้วก็ศิลปะอะไรต่างๆประเพณีของแต่ละอำเภอเอามาแสดงเอามาอวดคำว่ามาอวดดีเรามีดีอวดดีแต่ก่อนเป็นร้านค้าของ
ครับ
คนทั้งอื่นมาเอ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 าเงินเอาทองไป
อืม ใช่
แต่อันนี้เขาเราให้คนนครพนมได้เงินเห็นไหม
<laughs> ให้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 ฟรีใช่ไหมหลวงพ่อ
ได้เงิน ให้ เอาให้ฟรีให้ทำฟรีเลยแต่ว่าเขาให้มีว่า
โอ้
ต้น ให้ตั้งต้นทุกทุกทุกล้าน
อ๋อครับผม
ต้นต้นมาวิสาขบูชา
ครับผม
มาฆบูชา
ครับผม
ต้นมาฆบูชาพอวันมาฆบูชาก็แห่เป็นขบวนเข้ามาถวายองค์พระธาตุ
ถวายองค์พระธาตุ
ทุกล้านมาทำบุญกับพระธาตุนี่
โอ้ครับผม
นี่คือเรื่องแล้วก็สองปีนี่ก็ให้เป็นหมู่บ้านศีลเหมือนกัน
ครับ
ตั้งตั้งลานเหมือนกันคือปรับให้สวยงามนั่นนะอันนี้เป็นหลัก
ครับผมโอ้สาธุเลย
เออ อันนี้ก็
ตามตามความประสงค์ของท่านผู้ว่าว่าคนนครพนมต้องมีรายได้ในงานของเรา
ต้องมีรายได้เออยังคิดอยู่เหมือนกันเนาะเรือไฟที่เขาทำเนี่ย
ครับ
ทำไมลงลงทุนเป็นล้านนะ
ร้าน แล้วมาเผา
นอนอยู่ทั้งเดือนกินกินอยู่เนี่ยมัน
เออ
มันเสียสูญเสียไปมากมากนะมาแต่ว่าคนทั้งอื่นมาตั้งร้านเขาเอาไปเงินไปหมด
ครับผม ครับผม
พูดคุยกับผู้ว่าแล้วสำหรับเออเห็นตรงกันใช่ไหม
ครับผม
เห็นตรงกันกับผมอาจจะทำแบบวิธีใหม่
อืม
จะให้ชาวทั้งจังหวัดนี่มาตั้งร้านแบบนี้หมู่บ้านที่นั่นแหละ
ครับผม
ในที่จังหวัดใช่ไหม
ครับผม
งานโอ้ ชาวนครพนมก็ได้ซะ
นิมนต์หลวงพ่อเลยปีหน้า
เอาได้ได้ เป็นประธานฝ่ายสงฆ์
<laughs> ครับผม
ผู้ว่าท่านท่านท่านตั้งใจมาก
โอ้ครับผม
ท่านตั้งใจมากต้องขออนุโมทนาท่านผู้ว่าแล้วก็ชาวนครพนม
คือท่านมาแล้วเข้าใจท้องถิ่นวัฒนธรรมประเพณี
ฮะ นั่นนั่นนั่น
ครับ
นี่ท่านคิดดี
ครับผม
คิดดีพูดดีทำดีนั่นแหละ
ครับผม
สามหลักหมด
เอ่อทุกวันก็จะมีการเอ่อแห่ต้นกาลวพฤกษ์และก็ฟังเทศน์เนาะ
อ่า
เอ่อวันสำคัญคือวันสิบห้าค่ำเดือนสามมีอะไรพิเศษ
อันวันนั้นก็มีพิเศษอยู่คือ ปฏิบัติธรรมด้วย
อืม
นอกจากวางฟังเทศที่หน้าวัดเนาะ
ครับ
แล้วก็ปฏิบัติธรรม ฟังธรรม ฟังธรรมจำศีลกินทานเพราะวานกิเลสทำให้พิเศษ ถือว่าเป็น เป็นวันสำคัญทางพุทธศาสนา ทีนี้ก็เจ้าพระคุณสมเด็จท่านก็จะมางานนี่แหละงานฉลองอายุวัฒนมงคล
โอสาธุ
ใน วันที่แปด ท่านมามามาไหว้พระธาตุด้วย แล้วก็ท่านมา มาร่วม เป็นประธานให้ด้วย
วันที่แปดภาคเช้านะพระอาจารย์ผมนิมนต์พระอาจารย์ไปทุกปีนะเอาบวงสรวงพญาศรีโคตรหน้าวัด
เนี่ย ครับ เออนี่เขาทำบุญตักบาตรก่อนอันดับแรก
ครับผม
สองก่อนพิธีต่างๆหลายกิจกรรมอยู่
ครับผม
เออหลายกิจกรรมเพราะฉะนั้นก็ขออนุโมทนาเนาะ
ครับ
ขออนุโมทนาชื่นชมกับ ชาวนครพนมเราที่ได้มีโอกาสได้มาแสดงออกซึ่งฝีมือ ศิลปะวัฒนธรรมต่างๆสินค้าต่างๆเอามาร่วมกันแสดงเราเราเป็น เป็นเจ้าภาพเราต้องทำให้สวยงาม ทำให้สวยงามแล้วก็เกิดความสุขความสบายใจพระธาตุก็คงจะปกปักรักษาเทวดาจะคุ้มครองอันนี้เป็นผลเป็นผลที่เราได้ทำร่วมกันเนาะเพราะฉะนั้นญาติโยมมีฐานะมีอามีอาชีพดี มีมีเงินมีทองมาพระสงฆ์ก็สบายใจนะดีอกดีใจด้วย เพราะยุคนี้เป็นยุคโควิดเนาะแต่ว่าไม่ต้องกลัวโควิดเนาะเพราะว่า เรานับถือพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์นี่ถือว่าสุดยอดแล้ว แต่ว่าการนับถือนี่ต้องเอาพระพุทธไว้ที่หัวนะเอาพระธรรมไว้ที่ใจเอาพระสงฆ์ไว้ที่ท้อง
ไม่ลดกาด
เพราะว่าทุกข์อยู่ที่หัวใช่ไหม
ครับ
เวลาทุกข์จังๆเขายิงหัวนะ ทุกข์อยู่ที่หัวถ้าพระพุทโธ รู้ตื่นเบิกบานมันไม่ยิงแน่นอน
โอ้ครับ
มันไม่ทุกข์นะ สองพระธรรมไว้ที่ใจไม่กลัว คือใจมีธรรมใจบริสุทธิ์
ครับ
ไม่ต้องกลัวอะไรเลยเนี่ยสู้สู้มันมาละเนี่ยธรรมะรักษาใจ แล้วก็ถ้า ถ้า มีพระสงฆ์เอาไว้ที่ท้องเนี่ยคือสุปฏิปันโนกินดีนะกินอาหารกินให้ดีมีประโยชน์ ดีก็โปรดรสอร่อยใครได้คุณค่ามีห้าหมู่พึงจำควรนำพาสุขเพราะว่ากินดีนี้โรคภัยนั่นคือสุแปลว่าดีกินดี เอาคุณของท่านสุปฏิปันโนปฏิบัติในการกินดี สองอุชุปฏิปันโนปฏิบัติในการกินตรงตามหลักโภชนาการเขา
ครับครับผม
ยายะปฏิปันโน ปฏิบัติพอดีเวลากินจะกินเกินไปอย่ามากเกินไปอย่าน้อยเกินไปอย่าทิ้งอย่าขว้าง สามอิจิปฏิปันโนปฏิบัติสมควรแก่ฐานะของเราเนี่ยพอเอาไว้ที่ท้องไม่เจ็บแน่นอน เพราะฉะนั้นก็ขออนุโมทนาเนาะ
ครับ
ที่ว่าคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์องค์พระธาตุพนมบรมเจดีย์ที่ว่าเป็นที่พึ่งอันสูงสุดของเราทั้งหลายถ้าคนยึดมั่นอยู่ในศีลในธรรมถ้ากายมีศีลก็คือคนสง่างาม ถ้าใจมีธรรมก็คือคนบริสุทธิ์ ด้วยเดชอานุภาพแห่งพุทธรัตน์กำจัดทุกข์ให้เกิดสุขสิริศักดิ์เป็นหลักฐาน อานุภาพธรรมรัตน์กำจัดมารให้ชื่นบานผุดผ่องพยองภัย อานุภาพสังฆรัตน์กำจัดโรคให้สิ้นโศกสิ้นทุกข์สุขสดใส อานุภาพพระไตรรัตน์เป็นฉัตรชัย อยู่ที่ใดไปที่ใดให้เป็นสุขทุกท่านเทอญขอเจริญพร
สาธุ ขอให้ธรรมะที่หลวงพ่อแสดงธรรมวันนี้จง เป็นพระปัจจัยให้กับบรรดาพี่น้องทุกท่านที่ได้ชมได้ฟังมีความสุขความเจริญและในวันที่เก้าธันวาคมนี้อย่าลืมมากราบหลวงพ่อขอพรเนื่องในวันอายุวัฒนะของหลวงพ่อปีนี้ครบรอบแปดสิบปี
แปดสิบปี
เป็นสิริมงคลยิ่งขอบพระคุณท่านพระอาจารย์อย่างมากครับ
เออสาธุ โมทนา